ได้แล้วเนาะโอเคครับอยู่กับช่อง อะไรนะเนี่ยอ๋อช่องปั่นว่างั้นโอ้ช่วงนี้หลายช่องก็วันนี้พิเศษมากๆนะฮะเพราะว่าปีใหม่ทุกคนอ่ะจะมีเป้าหมายนะครับซึ่งเป้าหมายปีนี้ภายในวาเลนไทน์เราจะลดลงไปอีกสัก80โล <laughs> ดูจากตัวแล้วน่าจะทำได้ก็เลยคิดว่าวันนี้มันเป็นไม่ใช่แค่เขาเรียกอะไรนะการลดน้ำหนักไม่ใช่แค่เรื่องของการเขาเรียกอะไรหล่อสวยแต่ว่ามันเป็นเรื่องของสุขภาพด้วยเนาะเพราะว่าอายุเราอ่ะมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับตอนนี้ก็เริ่มแบบฉี่ขัดๆแล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่ามันจะต้องดูแลสุขภาพกันหน่อยนะครับแล้วน้องๆก็ใจดีมากๆนะฮะซื้อเขาเรียกว่าอาหารชีวจิตใช่ไหมไม่ใช่เขาเรียกว่าอาหารคลีนนะครับมาให้ลองกันซึ่งวันนี้มันจะมีทั้งหมดเนี่ย6เมนูจะมีข้าวอกไก่ไข่คั่วแล้วก็จะมีสลัดอกไก่สไปซี่ไข่ต้มเนาะมีข้าวหมูย่างเทริยากิสปาเกตตี้ขี้เมาหมูแล้วก็ลาบทูน่าไข่ต้มแล้วก็โลทูน่าคั่วงาซึ่งเรียนตามตรงว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยสันทัดกับอาหารคลีนสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยน่าจะฝืดคอน่าดูเลยนะมีปะนะโอเคงั้นเราเริ่มกันที่อันนี้ก่อนเลยนะครับเป็นข้าวอกไก่ไข่คั่ว กลิ่นมันแห้งมากอ่ะ เขาใช้อะไรผัดอะครับไม่มีน้ำเลยอะ ลุ้นอะไรกันอะ <laughs> ลุ้นอะไรกันเหรอช้อนใครอะ
ช้อนใหม่ช้อนใหม่
เฮ้ยไม่เร็วเด้อปกติน้ำปลามันมีโซเดียมใช่ปะแต่ว่าอันนี้มันมีรสชาติเค็มอ่ะมันเค็มจากอะไรอ่ะ
น้ำปลาโลโซเดียม
เออเนาะแล้วน้องก็ตอบมาถ้าเอาสรุปโง่เลย เฮ้ยไม่เร็วอร่อยเลยอ่ะติดอย่างเดียวขอเป็นข้าวขาวได้ปะ
มันแป้งเยอะครับข้าว
อ๋อ เออโทษที อร่อยเด้อ แต่ว่ามันฝืดจริงอย่างที่บอกแหละมันค่อนข้างฝืดนิดนึงอ่ะมันมีอะไรที่เป็นน้ำๆไหมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเลิกเมนูก่อนเอาลาบก่อนกัน ฮัลโหล อันนี้ก็คือเป็นลาบทูน่าไข่ต้มนะครับ เหมือนเขายังไม่ได้ยำมาให้หรอ
ใช่
ต้องคลุกเนาะ วิแก ลุ้นอะไรกันนะครับ กินดีอ่ะ คือมันก็ได้อะนะแต่ว่ามันไม่ใช่รสที่พี่กินอ่ะปกติมันต้องแบบเผ็ดแล้วก็เปรี้ยวกว่านี้แต่นี่มันเหมือนแบบมันเป็นยำจืดๆอ่ะ ขออีกนิดนึง มันไม่ได้ว่ะ อันนี้คืออะไรนะลาบทูน่ามันไม่ได้ว่ะมันไม่ใช่ลาบ
มันเหมือนอะไร
มันก็คือลาบแหละแต่ว่ามันไม่แพทย์ว่ะไม่แซ่บอ่ะมันต้องเผ็ดมันต้องเปรี้ยวอะไรเงี้ยแต่นี่มันแบบมันเป็นจืดๆอ่ะเพราะนั้นภาษาคนชอบกินอาหารอีสานก็คือลาบไม่น่าเหมาะกับอาหารคลีนปล่อยคำมันอาจน้ำมันอาจจะอยู่ข้างล่างไง มันไม่ซื้อคำว่าไม่ซื้อไม่ได้หมายถึงว่าไม่ซื้อการทำลาบเป็นอาหารคลีน ไม่แต่ว่าคนปกติก็อาจจะไอ้นี่ได้ไงแต่พี่เป็นคนกินเผ็ดกินเปรี้ยวใช่ป่ะมันถึงอ้วนไง ต่อไปเป็นข้าวหน้าหมูย่างเทริยากินะครับ ที่รู้สึกว่าไม่ซื้อที่สุดเลยก็คือข้าวแดงเขาเรียกข้าวอะไรนะ
ไลบรารี
ไรเบอรี่ แป๊บเดียวไปอยู่ในกรงซะแล้ว ลุ้นอะไรกันนะ นั่นลุ้นทุกคำเลยอะ เหมือนอะไรรู้ป่ะตอนนี้ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมานั่งชิมอะไรอะรู้สึกเหมือนลิงอะพอให้อาหารแล้วก็มีคนมายืนดู
ถ้าเปรียบเทียบแล้วเห็นภาพเลย
แกมันบดได้ว่ะคำว่าบดได้มันไม่ได้หมายถึงว่าคนอื่นด้วยนะมันหมายถึงแค่พี่อะเพราะว่าพี่รู้สึกว่ามันไม่ถูกปากแหละแต่ว่าเอางี้กันจะบอกรสชาติเขาแล้วกันจะได้รู้อันนี้ที่เรากินอยู่เนี่ยมันก็คือหมูย่างเทริยากิเนาะคือตัวหมูเขาอะซอสเขามันไม่หวานอะแล้วปกติพี่เป็นคนไม่กินหวานใช่ปะซึ่งมันดีเด้อแล้วก็รสชาติใช้ได้เลยอะแต่พอมันไปกินกับข้าวขาวอะมันไม่นัวหรือว่ามันไม่ชินก็ไม่รู้อะแต่ถามว่าในรสชาติปกติอะพี่ว่าคนที่เคยกินซอสเทริยากิจะรู้สึกว่ามันหวานมากๆอย่างงี้ใช่ปะแต่อันนี้เขาไม่หวานอะแล้วก็มันกำลังดีอะ ถ้าได้ข้าวขาวสักจานก็น่าจะดีโอเคครับนี่ข้าวเทริยากินะก็อร่อยแต่ไม่
อร่อยแต่
อีก3เมนูเลยเหรอต่อไปเอาผักหน่อยแล้วกันอันนี้เป็นสลัดอกไก่สไปซี่ไข่ต้ม เหมือนโกรธกันอะ เงียบเงียบ แต่ว่าพี่เป็นคนชอบกินผักอยู่แล้ว
อืมเป็นคนไม่กินผักมา กินเป็นบางประเภท
เป็นบางประเภทเสียงเนอใช่บางประเภท
บุรีป่ะ
วิ เดี๋ยวสังคมวิจารณ์ แม่งบูลลี่สัญชาติด้วย
อ้าวปั่นน้ำทำไม
แกมันไม่มีน้ำเลยเหรอมันต้องกินกับอะไรวะมันไม่ได้กินกับโลเหรอ
เรามีน้ำจิ้มข้างในมาให้
เออว่ะ
เราสั่งอะไรมาวะเราสั่ง
ราดเลยค่ะ
ได้เหรอ
ใช่ค่ะ
ได้ใช่ไหม กินกันปะ
ราดเลยค่ะ
กินกันเนาะ เวลาละกันเฮ้ยแกแต่ก่อยวะไก่อร่อย
ก่อยอะไร
ผวนทำไม
เงียบปะ
เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีเลยอาจจะเป็นเพราะเป็นคนชอบกินผักแต่ว่าคือตัวไก่มันเหมือนเคลือบมาให้เราแล้วใช่ป่ะแล้วไปกินกับผักที่มันเขาเรียกผักมันสดอ่ะมันไม่เหี่ยวแห้งเหมือนผักรองจานอะไรเงี้ยอันนี้มันแบบกรอบด้วยเฮ้ยดี อันนี้ดีเลย
อร่อย
ครับ ใครคอนะ ว่าไง เฮ้ย อันนี้ซื้อเป็นข้าวที่ปกติอกไก่เวลาเรากินที่มันไม่มีหนังมันจะแห้งใช่ปะแต่เนี้ยเขาทำไม่แห้งเลยอ่ะแล้วพอไปกินกับผักอ่ะยิ่งลื่นเลยดีอันนี้ให้10เลยเพราะว่ามันไม่มีข้าว
อ๋อ
<laughs> เมนูต่อไปก็คือสปาเกตตี้ขี้เมาหมู มันเงียบเกินไปอ่ะต้องพูดตลอดใช่ไหมเฮ้ยแกมันอร่อยมากๆเลยที่ผ่านมาคนที่เขากินกันทุกวันอ่ะเขารู้สึกยังไงวะ
เขาน่าจะชอบแบบอาหารที่แบบไม่รู้จักหรือเปล่าคะ
อ๋อเหรอ
กินจืด
น่าจะกินจืดตั้งแต่เกิด
กินจืดเงี้ยเหรอแต่พอพี่ไม่ได้ว่ะมันหืนอ่ะมันไม่ใช่มันหืนมัน
เลี่ยน
มัน
อือหือ
ไม่ได้เลย
จืด
บดได้เลยอ่ะ โอ้ยเสียชาติเกิดเป็นขี้เมามากเลยอ่ะ
โอ้โห
เหมือนแบบเมาแบบเมาค้างอ่ะ มันไม่ใช่อ่ะนึกภาพขี้เมาปะหมายถึงว่า มัน บดได้อะถ้าพูดข้อดีก็คือเขาลวกเส้นเป็นเพราะว่าเส้นไม่เละแล้วก็มันมีความกรึบๆแบบสปาเกตตี้ที่เรากินเป็นปกติ
อืม รสไม่จัด
แต่ว่ามันไม่ใช่ขี้เมาอ่ะ แกมันไม่ได้เว้ย อันสุดท้ายนะครับนี่ก็คืออะไรนะเนี่ยมั่วไปหมดแล้วโลทูน่าคั่วงา จะเล่นว่ามันมีช้างก็กลัวไม่หา มันคืออันเดียวกันจ้างั้นไม่ต้องแกะเนาะ
อันนั้น
สีเดียวกัน
อ๋อ
เดี๋ยวไปคนละสูตรอีกเดี๋ยวก็จะหาว่าเราไปว่าเขา
เหรอ
ทีหลังพี่ขอเป็นแบบรีวิวไก่ย่างป้าต้อยมอรังสิตอะไรเงี้ย อันนี้แพ้แล้วเพราะว่าโลจริงต้องไม่แตกนะครับอันนี้แตกตั้งแต่ข้างในเลย ไม่น่าใช่
แปลก
ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีคำนี้ไม่ค่อยดี ดูสนุกกันนะ
โอ้หมด อืม
มันกลืนไม่ลงอ่ะ
อ๋อ
ซื้อน้ำไว้ให้พี่ปั่น
ไม่ กินนานจัง
อธิบายไม่ถูก
อร่อยจนน้ำตาไหล
คือ ผักดีแต่พอมันไปอยู่กับทูน่าแล้วดันมีงาอีกอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันเฟื่อนอ่ะ มันยังไงดีอ่ะ
มันแปลก
มันแปลกนั่นแหละ แกดูอ่ะแกเห็นปะเห็นทูน่ากับงาไหมก็คือไอ้ทูน่ากับงาเว้ยพอมัน กินเข้าไปมันทำให้รู้สึกว่าเรากลืนไม่ลงอ่ะ
ด้วยความที่ทูน่ามันแบบมันไม่ต้องแบบ
แห้งแห้ง
มันแห้งไง
น่าจะแห้ง
แล้วไปอยู่กับงาที่แห้งอีกอะไรประมาณนี้ โอเคครับนี่คือทั้ง 6 เมนูก็คือถ้าถามถึงความอร่อยอะเราชินคนละแบบหมายถึงว่าอย่างพี่ก็จะชินแบบอาหารรสจัดที่เรากินกันตามร้านอาหารอีสานหรือว่าร้านข้าวทั่วไปที่แม่งอร่อยอะมันแซ่บมันแบบเผ็ดจี๊ดจ๊าดอะไรเงี้ยแต่พอความที่มันมา weight กับ healthy ที่เป็นสุขภาพอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องลดพวกโซเดียมพวกความรสจัดลงเพื่อให้ความอยากอาหารของคนมันน้อยลงอะไรอย่างงี้ก็เลยคิดว่ามันไม่เหมาะกับเราที่สุดของที่สุดถ้าจะให้เลือกกินใน6เมนูก็คือ ไม่เลือก <laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าแนะนำว่าคนลดน้ำหนักแล้วเป็นคนกินรสที่มันค่อนข้างจัดจ้านว่าข้าวอกไก่ไข่คั่วตัวนี้อันนี้ดีเพราะว่าเหมือนแบบว่าพอมันไม่มีรสชาติหลายอย่างที่มันมารวมกันอ่ะมันก็คือเป็นแบบมีความเค็มก็มีความหวานของไข่ถือว่าอันนี้โอเคผ่านแล้วก็อีกอันนึงก็คือเทริยากิเนาะอันนี้ถือว่าโอเคเลยเพราะว่าด้วยความเป็นคนไม่กินหวานด้วยแหละแล้วก็อีกอันนึงก็คือตัวสลัดแกมันมาว่ะ อีกอันนึงก็คือตัวสลัดอกไก่คือไก่อ่ะมันเคลือบซอสอะไรสักอย่างหนึ่งมาดีมากแล้วก็ผักอ่ะสดอันนี้จริงๆผักก็ดีนะแต่ว่าพอมันไปอยู่กับแป้งที่แตกแล้วก็งามันก็เลยแบบไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ที่บอดได้เลยนะครับก็คือตัว ผัดขี้เมานะครับที่เมาไม่จริงเพราะฉะนั้นสรุปทั้ง5เมนูนี้ถือว่าสำหรับคนที่กินคลีนนะครับก็แนะนำว่ากินได้คือถ้าตามใจปากอ่ะมันก็จะรู้สึกว่ามันก็จะเป็นหมูไงแต่ถ้าไม่ใช่ โอ้ถ้าตามใจปากอ่ะมันก็จะกินไม่ได้แหละเพราะว่ามันไม่ได้รสชาติที่เรากินเป็นปกติแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราต้องการรักษาสุขภาพนะครับเพราะว่าตอนนี้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของความอ้วนอย่างเดียวนะมันเป็นเรื่องของสุขภาพที่เรื่องของน้ำตาลเรื่องของโรคต่างๆอะไรเงี้ยเพราะนั้นนะครับบางอย่างมันกินยากแหละก็พยายามกินกันนะครับแต่ผมก็จะพยายามกินเช่นกันนะฮะโอเคขอบคุณน้องๆมากสำหรับอะไรแปลกๆที่ได้มาลองนะครับก็ถือว่าได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็จะได้รู้ด้วยว่าถ้าเราจะ plan ในการกินมีเมนูไหนบ้างที่เราสามารถกินได้เนาะแล้วก็เมนูไหนบ้างที่เราไม่ กินไม่ได้สำหรับเราคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เป็นความรู้สึกเนาะเป็น emotion ส่วนตัวนะครับบางคนอาจจะกินแล้วรู้สึกดีก็ได้คอมเมนต์มาบอกกันแล้วก็มาดูกันว่าคราวหน้าน้องจะสนุกอะไรกับเราอีกนะครับในคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วก็ฝากนิดนึงครับเป็นการสร้างโบสถ์สร้างวิหารร่วมกันโดยการเลื่อนลงไปข้างล่างแล้วก็กด subscribe ให้หน่อยนะครับตอนนี้ก็พยายามที่จะถีบตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากใครที่เห็นคำพูดนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสนุกแน่